เรามาเริ่มพื้นฐานใหม่คือเจริญสติสัมปชัญญะ นะถึงได้บอกว่าถ้าดูลมหายใจเฉยๆ แล้วก็พอดูไปดูไปละเอียดเข้ามันไปถึงความแน่นหน้าอกแล้วจนกระทั่งมีความรู้สึกหายใจไม่ออกอึดอัด นะลมหายใจสั้นๆก็ไม่รู้แล้วจากลมหายใจหยาบ ยาวกลายเป็นถี่ขึ้นสั้นขึ้นแล้วจนกระทั่ง นะ หายใจไม่ออกแน่นหน้าอกไอ้จิตมันมาเนี่ยมันมันพลังมันยังไม่ผ่านตัวที่สุดทุกข์นะถ้าผ่านตัวที่สุดทุกข์ไปแล้วมันก็ไม่มีปัญหามากลับมาหายใจเป็นปกติได้อีกถ้ามันยังไม่ผ่านมันก็ติดอยู่ในอารมณ์ฌาน แล้วก็สูงกว่าฌานขึ้นไปก็คือตั้งมั่นไอ้ตรงตั้งมั่นเนี่ยแหละ มันต้องยอมตายเป็นตายแหละ ทีนี้จะเอาอะไรไปกรรมฐานอะไรมันตัวเกาะลมหายใจก็ไม่มีแล้วก็หายใจไม่ออกแล้วก็มันก็แน่น ถ้าใครสามารถฝึกมานานๆในทุกอิริยาบถฝึกสตินะ นะก็สามารถที่จะเข้าไปรู้จุดนี้แล้วสามารถอาจจะปล่อยวางได้จนกระทั่งผ่านจุดนี้ไปได้ทนให้ผ่านจุดนี้ไปได้ ถ้าใครฝึกสติหยาบๆเฉพาะตอนนั่งเนี่ย ไปเข้าพอมาถึงอารมณ์นี้ก็กลัวจะหายใจไม่ออกกลัวจะตาย แต่ถ้าใครฝึกในทุกอิริยาบถละเอียดมีสติสัมปชัญญะในทุกทุกอิริยาบถที่ละเอียด พอมาถึงเวลานั่งแล้วเราดูใจเต้นเลยแล้วมันจะเข้าสู่ความแน่น เข้าถึงจิตมันก็เข้าสู่ความแน่น นะเป็นฌานเหมือนกัน อาศัยอาศัยพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ นะพอเข้าไปสู่ความแน่นเนี่ยเราก็ก่อความรู้สึกเลยเราดูด้วยความรู้สึกถ้ามันหายไปเราดูดูเราดูมาทั้งวันดูมามากๆแล้วหยาบก็เคยดูหยาบละเอียดก็เคยดู นะสติที่ฝึกมาก็มากเพราะฉะนั้นจากจิตเต้นหยาบๆเนี่ยเราก็ดูจนกระทั่งมันละเอียดเบาไปเบาไปพอมันหายไปเราก็เอาสติคอยตรงนั้นเพราะเราฝึกสติมามาก สักเดี๋ยวพอมันขึ้นมาใหม่เพราะมันเข้าฐานจิตแล้วไงลมหายใจมันหายนะมันก็ไปเน้นเรื่องสติเด่นๆขึ้นมาแล้วก็มองอยู่ตรงนั้นเฉยๆสักเดี๋ยวสักพักมันก็จะขึ้นมา ทำให้เราเห็นความเกิดดับชัดเจนคือจิตที่เกิดดับ นะแล้วก็เข้าเข้าสู่ฐานนามธรรมนะ เพราะฉะนั้นในการที่เราว่าเราดูแน่นๆแล้วหายใจไม่ออกแล้วเรากลัวเนี่ยคล้ายๆว่า ฐานนามธรรมของเราเนี่ยมันยังยังไม่ไม่ปักหลักยังไม่แน่นพอ นะอารมณ์กลัวมันยังเกิดเกิดขึ้นได้ นะ แต่ถ้าใครฝึกมามากมีชั่วโมงบินมากๆแล้วรู้จักหยาบจากละเอียดสติดีเนี่ยปุ๊บ สติมันจะเด่นขึ้นมาอยู่ในฐานจิต อย่างพวกฌานเนี่ยนะพอเราเข้าไปแล้วตอนแรกก็มีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาอยู่ใน ในสิ่งที่เรากำหนดเอาไว้มีพินิจพิจารณาอย่างดูลมหายใจนะมันก็อยู่ดูแต่ลมหายใจพินิจพิจารณา แล้วมีตีปีติสุขเอกคตาตัวโยกตัวโคงตัวเบาอะไรแล้วก็ตัวใหญ่ตัวพอง นะมีสุขน้ำหูน้ำตาไหลแล้วก็มีจิตใจที่สงบ นะเป็นหนึ่ง พอเราดูไปมากๆดูลมหายใจไปมากๆมากๆอารมณ์มันถึงปุ๊บมันละปิติสุขมันปล่อยวาง การพินิจพิจารณาเหลือปิติสุขเอกคตาเป็นฌานสอง พอดูไปมากๆปุ๊บมันจนเป็นปกติแล้วปิติหายไปเหลือสุขเอกคตาเป็นฌานสาม เป็นความสุขจิตที่สงบมีความสุข พอละสุขได้เป็นเฉยๆเป็นอุเบกขาเป็นเอกคตาเป็นฌานสี่ถ้าใครฝึกจาก หยาบก็ดีละเอียดก็ดีเนี่ยปนเปกันไปนะแล้วก็มีชั่วโมงบินมากเนี่ยจะสามารถ นะทรงฌานจุดนี้ได้ในทั้งนั่งนอนยืนเดินเลยบางที นะทรงฌานเนี่ยจะเป็นฌานหนึ่งสองสามสี่ คราวนี้ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าชั่วโมงบินเราน้อย แต่เรามาฝึกชาติปัจจุบันเนี่ยเราเจริญพุทโธปุ๊บมันเข้าถึง จุดที่เรียกว่า สงบนิ่งนี่เลยโดยที่เรียกว่า เรามีพื้นฐานเก่ามาแต่บางทีเนี่ย การฝึกรูปกายกายวิญญาณเนี่ย นะมันยังคล้ายๆมันมีแต่มโนสัญเจตนาหารไงกายวิญญาณเนี่ยวิญญาณอาหารเนี่ยมันยัง รูปกายเรายังฝึกมาน้อยแล้วก็มีชั่วโมงบินน้อยก็เรียกว่า เหมือนกับคนที่ฝึกกำลังภายในเนี่ยมีพื้นฐานเดิมมาก่อน แต่ว่ายังควบคุมไม่ได้ ดังนั้นคนที่ฝึกกระบวนท่ารูปแบบด้วยเนี่ยมันจะสามารถทำให้ควบคุม นะการเข้าออกได้การนำมาใช้งานได้ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราฝึกให้เจนจัด ในรูปกายนี้มากๆดูลมหายใจมากๆดูความรู้สึกที่ลมกระทบมากๆแล้วพอมันเข้าไปเราสามารถจะเข้าออกได้ นะ เพราะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าอย่างแนวที่ข้าพเจ้าแนะนำนี่ให้ดูความรู้สึกที่ลมกระทบที่ปลายจมูกจากหยาบ